สวัสดีค่ะ ดิฉันสุกัญญากล่อมจอหอ และคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอนำเสนอผลการพัฒนานวัตกรรมการผลิตข้าวเกรียบว่าวสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ ความสำคัญและที่มาของโครงการวิจัยนี้ก็คือข้าวเกรียบว่าวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่มีมานาน เป็นภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้าน ทางภาคกลางและภาคอีสานเรียกว่าข้าวโป่ง ภาคเหนือเรียกว่าข้าวควบหรือข้าวพอง ซึ่งจะผลิตโดยการนำข้าวเหนียวมานึ่งให้สุก โขลกหรือบดให้ละเอียดแล้วเติมส่วนประกอบอื่นๆลงไป ผสมให้เข้ากัน ทำเป็นแผ่นบาง ทาด้วยน้ำมันเพื่อไม่ให้ติดภาชนะ ทำแห้งโดยการตากแดดก่อนบริโภคต้องนำไปปิ้ง ในกระบวนการผลิตข้าวเกรียบว่าวในแต่ละขั้นตอนจะมีปัญหา ซึ่งได้แก่ขาดความสม่ำเสมอของคุณภาพข้าวเกรียบว่าวที่ผลิตได้ ขาดสุขลักษณะที่ดีในการผลิต รวมทั้งรูปแบบของผลิตภัณฑ์ยังไม่มีความเหมาะสมต่อการบริโภคในรูปแบบของขนมขบเคี้ยว และยังไม่สามารถผลิตได้ในเชิงพาณิชย์ตลอดกระบวนการผลิตได้ ดังนั้นคณะนักวิจัยจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาสูตร เพื่อให้ได้รสชาติที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค รูปแบบและลักษณะปรากฏของผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมต่อการบริโภค ปรับกระบวนการผลิตให้มีความเหมาะสมต่อการผลิตเพื่อให้ได้คุณภาพที่ได้มาตรฐานมีความสม่ำเสมอ ลดข้อจำกัดของสภาพดินฟ้าอากาศ ผลิตได้ในเชิงพาณิชย์ โดยผลิตภัณฑ์จะมี2รูปแบบคือข้าวเกรียบว่าวพร้อมบริโภค และข้าวเกรียบว่าวดิบ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ใช้ในโครงการวิจัยนี้ก็คือ มีการใช้แป้งข้าวเหนียวแทนข้าวเหนียว ซึ่งจะเป็นการลดระยะเวลาการนึ่งข้าวเหนียว เป็นการลดต้นทุนการผลิต มีการเติมสารสกัดจากรากย่านพังหง ซึ่งจะช่วยทำให้กระบวนการขึ้นรูปแผ่นข้าวเกรียบว่าวสะดวกขึ้น ลดความเหนียวของแป้งข้าวเหนียวสุก ปรับเปลี่ยนวิธีการขึ้นรูปแผ่นข้าวเกรียบว่าวโดยการรีดเป็นแผ่นแล้วกดด้วยพิมพ์ ช่วยลดระยะเวลาการผลิต เป็นการลดต้นทุนการผลิต ปรับเปลี่ยนวิธีการปิ้งแผ่นข้าวเกรียบว่าว ซึ่งจากเดิมจะปิ้งด้วยเตาถ่าน ซึ่งข้าวเกรียบว่าวจากโครงการวิจัยนี้สามารถทำให้สุกหรือปิ้งได้ด้วยไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปัง หรือเตาอบ เพิ่มสีของข้าวเกรียบว่าวจากสีธรรมชาติ เช่นใบเตย ฟักทอง แก้วมังกร ดอกอัญชัน มีการลดขนาดของข้าวเกรียบว่าวลงจากข้าวเกรียบว่าวแผ่นใหญ่ๆ ให้มีขนาดเล็กลง ให้เหมาะสมต่อการบริโภค พร้อมทั้งมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามดึงดูดผู้บริโภค ต้นทุนการผลิตจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือต้นทุนการผลิตข้าวเกรียบว่าวแผ่นดิบ ซึ่งจะบรรจุถุงละ 150 กรัม ต้นทุนจะอยู่ที่ 23 บาท 82 สตางค์ ส่วนต้นทุนการผลิตข้าวเกรียบว่าวพร้อมบริโภค 1 ถุงที่บรรจุ 80 กรัม ต้นทุนจะอยู่ที่ 27.39 บาท ซึ่งต้นทุนการผลิตทั้งข้าวเกรียบว่าวแผ่นดิบและข้าวเกรียบว่าวพร้อมบริโภค จะเป็นต้นทุนที่ผลิตในระดับห้องปฏิบัติการ เมื่อขยายกำลังการผลิตในระดับอุตสาหกรรม ต้นทุนในส่วนของบรรจุภัณฑ์หรือวัตถุดิบจะลดลง ก็จะสามารถทำให้ต้นทุนโดยภาพรวมของผลิตภัณฑ์ทั้งสองประเภทลดลงกว่าในระดับห้องปฏิบัติการ กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์จากผลงานวิจัย ก็คือผู้ประกอบการที่ผลิตขนมขบเคี้ยวเพื่อจำหน่ายอยู่แล้ว ก็สามารถเพิ่ม ข้าวเกรียบว่าวเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการได้ ผู้ประกอบการที่สนใจจะผลิตขนมขบเคี้ยวจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และกลุ่มวิสาหกิจที่ผลิตขนมขบเคี้ยวเพื่อจำหน่าย รวมทั้งผู้สนใจทั่วไป ผลกระทบที่เกิดจากการใช้ประโยชน์จากงานวิจัย ก็เป็นการนำอัตลักษณ์พื้นถิ่นและภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยมาประยุกต์ผสมผสานกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ปรับปรุงสูตรและกระบวนการผลิตข้าวเกรียบว่าวให้สามารถผลิตเชิงพาณิชย์ได้ ลดต้นทุนการผลิตจากการปรับกระบวนการผลิตให้รวดเร็วขึ้น คณะนักวิจัยขอขอบคุณสวก.ที่ให้ทุนสนับสนุนการทำวิจัยในครั้งนี้ และถ้าหากผู้สนใจมีความสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สวก.ค่ะ ขอบคุณค่ะ